ขอนมัสการพระคุณเจ้า และขอสวัสดีท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทุกท่าน วันนี้ วันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันเสาร์ หลายท่านก็คงจะ หยุดงานพักผ่อน หลายท่านก็อาจจะยังทำงานอยู่ เชื่อเหลือเกินว่า ท่านทั้งหลายที่ตื่นมาในเช้าวันนี้ก็คงจะได้ยินข่าวที่ ก่อให้เกิดความ เศร้าโศกเสียใจอะไรรัก ก็คือข่าวการ เสด็จสวรรคตของ สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวง ซึ่งได้สวรรคตเมื่อ คืนวันที่ 24 ที่ผ่านมา ซึ่ง ถ้าเรามองว่า เดือนตุลาคมนั้น เป็นเดือนที่ มีการสูญเสีย พอสมควร โดยเฉพาะบุคคลสำคัญก็อาจจะพูดได้ เช่น วันที่ 23 ตุลาคมก็เป็นวัน สวรรคตของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 วันที่ 13 ตุลาคมก็เป็นวัน สวรรคตของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และ วันที่ 24 ตุลาคม เป็นวัน ที่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงได้สวรรคตลง ซึ่ง การสวรรคต หรือการตายของคนที่เรารัก คนที่เราคุ้นเคย หรือคนที่เกี่ยวข้องกับเรานั้น ย่อมนำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาโดยทั่วไป โดยเฉพาะบุคคลใดที่เราเกี่ยวข้องมากหรือบุคคลใดที่มีคุณงามความดีมาก เมื่อสูญเสียไปก็ยิ่งเศร้าโศกเสียใจ เมื่อครั้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สวรรคต เมื่อปี 59 ปวงชนชาวไทยก็มีความเศร้าโศกเสียใจกันยาวนาน เมื่อสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ พระบรมราชินีพันปีหลวงสวรรคตก็ ความรู้สึกก็คงไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นัก เพราะพระองค์ เป็นคู่บุญบารมีที่ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจ คู่กันมา นับตั้งแต่ ปี 2493 หลังจากได้ รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ก็เป็นคู่บุญบารมีของรัชกาลที่ 9 สืบมา พระองค์ได้บำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นประโยชน์ สุข ของ แก่ประสบนิกรชาวสยามประสบนิกรชาวไทยเป็นลำดับมาเพราะฉะนั้น จึงถือว่าการสูญเสีย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงจึงถือว่านำมาซึ่งความ เศร้าโศกเสียใจ อันธรรมดาความตายของคนเรานั้น เมื่อเราพูดถึงความตาย เป็นสิ่งที่เราทุกคนไม่สามารถจะหนีได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึง ตรัส เตือนสติ สัตว์โลกเตือนสติชาวพุทธทั่วไปหรือชาวโลกทั่วไปว่า สัพเพสัตตามริสันติ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจะต้องตาย มรณันตัมหิชีวิตังเพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงสอนให้เรานึกถึงความตายเนี่ย ที่เราเรียกว่ามรณานุสติหรือมรณสติเนี่ย ให้นึกถึง เราทุกคนจะต้องตายแม้ตัวเราเองก็จะต้องตาย ทรงสอนให้พิจารณาอย่างสม่ำเสมอในหลักของ อภิณหปัจจเวกขณะว่า เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้การนึกถึงความตายนั้นเพื่อให้เราคลายความ มัวเมาในชีวิต คนเราทุกคนหรือสัตว์โลกทุกคนนั้น ที่มีความมัวเมา เมาในสิ่งนั้นบ้าง เมาในความไม่มีโรคภัยไข้เจ็บบ้าง เมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวบ้าง เมาในชีวิตบ้างนั้นก็เพราะว่า เราคิดว่าตัวเรานั้นจะไม่ตาย คนเราถ้าคิดว่าตัวเองจะไม่ตายนั้น บางครั้ง มันก็ขาดสติมีความมัวเมา บางครั้ง ก็ลืมเลือนที่จะทำสิ่งที่ควรทำ บางครั้งก็เพลิดเพลินสนุกสนานไป เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้เรา นึกถึงความตายเพื่อเรา มีสติ นะ เพื่อเรามีสติไม่ประมาท เพราะความไม่ประมาทนั้นเป็นเป้าหมาย สำคัญของ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรานั้นเป้าหมายสำคัญเพื่อ ไปสู่ความไม่ประมาทหรืออัปปมาทะนี่แหละเป็นเป้าหมายสำคัญในทางพระศาสนา หลักคำสอนทั้งหมดนั้น 84,000 พระธรรมขันธ์ เมื่อย่อลงมาก็เป็น อริยมรรคมีองค์8เมื่อย่อลงไปก็เป็น ไตรสิกขาเป็นศีลสมาธิปัญญา เมื่อย่อให้สั้นที่สุดก็คืออัปปมาทะความไม่ประมาทนี่เอง เป็นเป้าหมายสูงสุดในทางพระศาสนา เพราะฉะนั้น ก่อนที่พระเจ้าจะปรินิพพาน พระองค์มีพุทธดำรัสเป็นปัจฉิมวาจา เป็นคำสั่งเสียครั้งสุดท้ายว่าวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ให้สมบูรณ์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด หรือถือเอาใจความว่า สรรพสิ่งอยู่แค่วิบัติ สรรพสัตว์อยู่แค่ตาย สูทั้งหลายอย่าประมาท เพราะฉะนั้นความไม่ประมาทจึงเป็นเป้าหมายของการสอน ให้คนเรานั้นได้มองเห็นถึงความจริงของชีวิต คนเราไม่สามารถจะหนีจากความจริงของชีวิตได้ก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่สามารถที่จะควบคุมไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาได้ เพราะฉะนั้นสอนเพื่อเตือนสติเรา การระลึกถึงความตายเนี่ย บางทีการระลึกถึงความตายนั้น บางคนก็อาจจะมองว่าพระพุทธเจ้าสอน ให้มองโลกในแง่ร้าย แต่แท้ที่จริงนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้เรา มองความจริงของชีวิต การมองความตายเนี่ย <coughs> ต้องมองให้เป็นต้องมองให้ถูก เพราะคนเราพอพูดถึงความตายคิดถึงความตายนึกถึงความตายเนี่ย ส่วนมากจะเกิดอะไรขึ้น เกิดความกลัว นะ เกิดความกลัวกลัวความตาย กลัวความตาย กลัวเราจะตาย กลัว คนรอบข้าง เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายคนที่เรารักจะตาย เพราะฉะนั้นนึกถึงความตายก็เกิดความกลัวขึ้นมานะอันนี้ประเภทหนึ่ง อีกประเภทหนึ่งก็คือนึกถึงความตายแล้วเกิดความดีใจ มีด้วยเหรอที่นึกถึงความตายเกิดความดีใจ นึกถึงความตายของคนที่เราเกลียดคนที่เราชังศัตรูของเรา คนนั้นเราไม่ชอบคนนั้นเป็นศัตรูเราเป็นคนที่ เราเกลียดชังมากพอคนนั้นล้มหายตายจากไปเราเกิดความดีใจ อันนี้ความตาย ทำให้เกิดความดีใจความตายของคนที่เราเกลียด แต่พอเรานึกถึงความตายของคนที่ เรารักขึ้นมาเราก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจ นะเหมือน การนึกถึง การสวรรคตของพระพันปีหลวงก็ตาม ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เรารักก็ตามเราก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจ อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ถามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสงค์ ที่จะให้เรา ระลึกถึงมรณานุสติเพียงแค่นี้ใช่ไหมไม่ใช่เลย สิ่งสำคัญที่พระเจ้าสอนให้เราระลึกถึงมรณานุสติก็คือ เพื่อให้เกิดสังเวคะก็คือความสังเวช ความสังเวชในที่นี้ไม่ใช่ความสลดหดหู่เกิดความท้อแท้อะไรแต่ประการใด ความสังเวชในภาษาพระนั้นหมายถึง เกิดสติ เกิดสิ่งที่กระตุ้นให้เรารู้สึกตัวให้เราสำนึกตัวให้เรารู้สึกตัวว่า เราจะต้องตาย เพราะฉะนั้นต้องมีสติที่จะ ทำอะไรต่างๆในสถานะที่เรายังมีลมหายใจยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเราหมดลมหายใจเราสิ้นชีวิตแล้วเราไม่สามารถที่จะทำสิ่งเหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นต้องรีบทำสังเวคะหรือความสังเวชในที่นี้เป็นลักษณะที่กระตุ้นเตือนให้เรารู้สึกอย่างนั้น รู้สึกตัวว่า ยังไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำ ยังไม่ได้ละสิ่งที่ควรละ ใครรู้สึกตัวอย่างนั้นชื่อว่าเกิดความสังเวชในใจ การนึกถึงความตายที่ถูกต้องก็คือทำให้เกิด ดวงปัญญาของเรา รู้เท่าทันความเป็นจริงรู้หลักของความเปลี่ยนแปลงรู้หลักไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี เราไม่เคยบอกรัก ไม่เคยแสดงความรักต่อพ่อต่อแม่ เราก็แสดงความรักต่อพ่อต่อแม่ อย่าไปคอยหรือแสดงความรักต่อคนที่เรารัก หรือตอบแทนผู้มีพระคุณต่างๆอย่ารอให้ท่านเหล่านั้นได้ล้มหายตายจากไปแล้ว แล้วก็ไปแสดงความรักแสดงความรู้สึกที่รัก ต่อหน้าโลงศพบ้างหรือจัดงานใหญ่ๆโตๆบ้างอันนั้น มันยังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นในขณะที่ยังมีลมหายใจ ยังมีโอกาสที่จะพูดจะคุยกันได้นั้น ต้องให้เวลากับพ่อกับแม่กับผู้มีพระคุณ กับคนที่เกี่ยวข้องต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือความสำคัญที่พระพุทธเจ้าสอนให้เรานึกถึง มรณานุสติเพื่อเตือนสติตัวเราว่าวันหนึ่งเราจะต้องตาย อัจเชวะกิจมาตปัง ควรรีบทำความเพียรเสียในวันนี้โกชัญญามรณังทเวใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมาเยือนเราในวันพรุ่งนี้ก็ได้ นะเพราะฉะนั้นการลึกถึงความตายนั้นจึงขอให้เราท่านทั้งหลายนั้น อย่าระลึกและเกิดความเศร้าโศกเสียใจ เพราะ เมื่อเกิดความเศร้าโศกเสียใจนั้น คนที่ล้มหายตายจากไปเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเรา นะแต่ควรจะระลึกถึงแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ ในการสร้างคุณงามความดีในการสร้าง บุญกุศลต่างๆ มีชาดกเรื่องหนึ่ง มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนั้น ประกอบไปด้วย พ่อแม่ ลูกชายลูกสะใภ้ลูกสาว แล้วก็มีคนใช้ ในแต่ละวันนั้นพ่อกับลูกชายนั้น จะ ไปทำนานะไปประกอบ ไปทำนาแล้วก็สายๆขึ้น นางพามณีซึ่งเป็นภรรยาก็จะ นำอาหารไปส่ง วันหนึ่ง สองพ่อลูกก็ไปทำนาตามปกติ ปรากฏว่า ลูกชายนั้นไปเผา หญ้านะใกล้ๆจอมปลวก ปรากฏว่าจอมปลวก ใกล้จอมปลวกนั้นมันมีงูเห่าอยู่ งูเห่าก็เลื้อยออกมากัดลูกชายของพราหมณ์คนที่ตาย นะ พราหมณ์พอเห็นลูกชายตายเนี่ย ก็ปรากฏมี คนข้างบ้านเดินผ่านมาจะกลับไปบ้าน ก็ฝากข่าวถึงเพื่อนบ้านว่า ท่านผ่านบ้านไปไปบอก นางพามณีภรรยาทีว่าวันนี้ ไม่ต้องนำอาหารมาสองชุด นำอาหารมาเพียงชุดเดียว แล้วก็ให้ทั้งภรรยาทั้งลูกสะใภ้ทั้งลูกสาว ทั้งคนใช้นั้นแต่งชุดขาวแล้วก็ เตรียม ดอกไม้ เครื่องสักการะออกมาด้วย หลังจากนั้นภรรยาของพราหมณ์คนนี้พร้อมทั้งลูกสะใภ้ลูกสาวแล้วก็คนใช้ก็ออกมา เมื่อออกมาพร้อม ทำพิธีแล้วก็ฌาปนกิจศพ ลูกชาย ท้าวสักกะเทวราช นะ มองเห็น นะมองเห็นก็เลย จะ มาสอบถามพราหมณ์ดู ก็แปลงกายเป็นคนเดินทางมา แล้วก็ถามว่าท่านกำลังเผาอะไรเนี่ย เผาพวกสัตว์ใช่ไหมเนี่ย พราหมณ์บอก ไม่ใช่หรอก เผาคน เอ้า เผาคนแสดงว่าคนที่ท่านเผาน่าจะเป็น ศัตรูหรือคนที่ท่านเกลียดอะสิเพราะท่านแต่ละคนเนี่ยไม่มีความเศร้าโศกเสียใจเลย นะน่าจะเป็นศัตรูหรือใคร พราหมณ์ก็บอกไม่ใช่หรอก เป็นลูก นะ ท้าวสักกะก็ถามว่า ถ้าเป็นลูกก็แสดงว่าเป็นลูกที่ท่านเกลียดมากสิเปล่าเลยเป็นลูกที่เรารักมาก อ้าวเป็นลูกที่ท่านรักแล้วทำไมท่านแต่ละคนไม่เศร้าโศกเสียใจเลยแหละ นะถามพราหมณ์ พราหมณ์ก็บอกว่า ลูกชายเนี่ย ก็ไปตามธรรมดาของเขา นะเขามาเองไปเอง ก็ถามทุกคนนะถามทั้งนางพามณีด้วยถามทั้งภรรยาด้วยถามทั้ง น้องสาวถามทั้ง คนใช้ด้วยแต่ละคนก็บอกว่า เขามาเองก็ไปเองแต่ว่าข้อความนั้นจริงๆแตกต่างกันก็สรุปกันแล้วกันว่าแต่คนก็พูดในทำนองว่าเขามาเองไปเองแล้วก็สังขารร่างกายเป็นเรื่อง ปกติธรรมดาที่เราทุกคนไม่สามารถจะหนีได้เป็นในลักษณะอย่างนี้ ก็เลยไม่มีความเศร้าโศกเสียใจ อันนี้แสดงให้เห็นว่า ทั้งพราหมณ์ทั้งครอบครัวได้เจริญมรณานุสติเป็นประจำ นึกถึงความตายเป็นประจำ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวาระที่ต้อง พลัดพรากประสบกับ ความพลัดพรากความเศร้าโศกเสียใจจากการสูญเสียบุตรผู้เป็นที่รักก็ไม่เศร้าโศกเสียใจมองเห็นความจริงมองตามความเป็นจริงว่า ทุกเราทุกคนไม่สามารถจะหนีความตายไปได้ จึงสามารถ ระงับยับยั้งความเศร้าโศกเสียใจได้ เพราะฉะนั้นเราทุกคน เราจะต้องประสบกับความพลัดพราก ประสบกับความเศร้าโศกเสียใจอย่างนี้เพราะฉะนั้นต้องระงับยับยั้งความคลายความเศร้าโศกเสียใจเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเปลี่ยนพินาศเป็นพัฒนา แทนที่จะมาร้องห่มร้องไห้เพียงอย่างเดียว ก็ต้องมองตามความเป็นจริงใช้ปัญญามองว่า เราควรจะสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์อย่างเช่น คนที่เป็นลูก พ่อแม่เสียไป ก็ต้องมองว่า ความเป็นพ่อเป็นแม่นั้นอยู่ในตัวเรา ถ้าเราทำตัวดีประพฤติดีปฏิบัติชอบ คนอื่นชื่นชม ยกย่องเราก็ยกย่องถึงพ่อถึงแม่ เพราะฉะนั้นต้องทำตัวให้ดีตั้งอยู่ใน เป็นการบูชาพ่อแม่ด้วยการปฏิบัติบูชานะเป็นการยกย่องพ่อยกย่องแม่ อย่างนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมน่ายกย่องแทนที่จะร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจ ก็เอาวิกฤตเป็นโอกาสนะบางคนพอพ่อแม่เสียหรือบุคคลที่เป็นที่รักเป็นสามีภริยาหรือบุตรธิดาเสียพยายามสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ให้เขาให้รู้สึกว่า วิญญาณของเขาอยู่กับเรา ได้ให้เขาปลื้มอกปลื้มใจเราทำดีเราประสบความสำเร็จเขาปลื้มอกปลื้มใจนั่นแหละเอาวิกฤตเป็นโอกาส เพราะฉะนั้นเชื่อเหลือเกินว่าเราทุกคนนั้น มีบุคคลที่เรารักมีบุคคลที่เราสูญเสียแม้แต่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงก็เป็นที่รักที่เคารพสักการะบูชาของเรา เราก็พยายามระลึกถึงแล้วก็แปลงวิกฤตเป็นโอกาสพยายามทำตัวให้ดีประพฤติดีปฏิบัติชอบยึดมั่นในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าประมาท นะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีความแตกสลายไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นอย่าประมาท มองด้วยปัญญามองอย่างมีสติอย่ามองด้วยความเศร้าโศกเสียใจ ถ้าเกิดเรามองด้วยสติมองด้วยปัญญาเราสูญเสียอะไรไป เรียกว่าสูญเสียแล้วได้ปัญญากลับคืนมานะ แต่ การสูญเสียอะไรอย่าให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจ ให้ท่านทั้งหลายกำหนดนะความเศร้าโศกเสียใจนั้นเป็นอกุศลนะ ทำให้ใจของเราเศร้าหมองทำให้ใจของเรามัวหมอง แต่ เมื่อใจเศร้าหมองใจมัวหมองมันก็เป็นทางแห่งการทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่างๆเพราะฉะนั้นพยายามรักษาใจของเราให้สะอาดใจของเราให้บริสุทธิ์ ใจของเราให้นิ่ง อย่าให้เศร้าหมองนะมองตามความเป็นจริง ถ้าเรามองตามความเป็นจริง ความโศกมันก็จะคลายไปได้ พราหมณ์คนหนึ่ง นะพราหมณ์คนหนึ่ง มีลูกชาย ที่ฉลาดยังเล็กอยู่ พ่อของพราหมณ์คนนี้ตาย นะ พราหมณ์คนนี้ก็เศร้าโศกเสียใจไม่เป็นอันกินอันนอนแล้วก็ไปสร้าง สถูป เจดีย์ไว้หลังบ้านแต่ละวันแต่ละวันก็ไป ร้องห่มร้องไห้อะไรรักถึงพ่อ นะเศร้าโศกเสียใจ การงานก็ไม่ได้ทำค้าขายก็ไม่ได้ทำลูกชายเป็นพระโพธิสัตว์เห็นว่าสถานการณ์อย่างนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่เหมาะ นะถ้าพ่ออยู่ในบ่วงของความเศร้าโศกเสียใจอย่างนี้มีแต่ ร่างกายก็มีแต่ทรุดโทรม การงานก็เสียไป พระโพธิสัตว์เนี่ยนะชื่อสุชาตกุมารเนี่ยออกไปนอกบ้าน ไปเจอ วัวตายตัวหนึ่งนะ สุชาตกุมารหรือพระโพธิสัตว์นี้ก็เอาหญ้าเอาน้ำ นะไปป้อน วัวที่ตายแล้ว แล้วก็บอกว่าจงดื่มจงกิน คนทั้งหลายเห็นกุมาร เอาหญ้าเอาน้ำให้วัวที่ตายแล้วก็พูดจงดื่มจงกินก็บอกอ่ะ วัวมันตายไปแล้วจะกินได้ยังไงจะดื่มได้ไง มานพก็เฉยๆนะไม่พูดอะไร คนที่คุ้นเคยก็กลับไปบอกตาพราหมณ์ซึ่งเป็นพ่อของมานพบอกว่า ลูกชายของท่านสงสัยจะบ้าไปแล้ว นะสงสัยจะบ้าไปแล้ว เอาน้ำเอาหญ้าให้วัวที่ตาย ถ้าพราหมณ์พอพูดถึงลูกชายปุ๊บเนี่ยความโศกที่กำลังโศกถึงพ่อตัวเองนั้น หยุดทันที นะรีบไปหาลูกชาย คุยกับลูกชายว่า ลูก ลูกก็เป็นคนฉลาดไม่ใช่เหรอ วัวมันตายไปแล้วมันจะกินน้ำกินหญ้าได้ยังไง นะ มานพก็ถาม ก็แย้งพ่อว่าพ่อ วัวเนี่ยมันตายแล้วก็จริงอยู่ แต่มันยังมีตัวอยู่นะ มีตัวมีตนอยู่ เพราะฉะนั้นมันน่าจะกินได้นะ ขนาดพ่อเนี่ย ปู่ตายเผาไปแล้วเหลือแต่กระดูก มาตั้ง เป็นสถูปอยู่หลังบ้านเนี่ย พ่อยังไปละคร่ำครวญร้องห่มร้องไห้ให้ปู่กลับมาเนี่ย พราหมณ์ซึ่งเป็นพ่อได้สติ จริง สามารถที่จะคลายความเศร้าโศกเสียใจได้เพราะคำพูด ของลูกชายและลูกชายให้สติ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ การที่เราจะข่มความโศก ความเสียใจได้นั้นต้องใช้ปัญญา นะปัญญามองสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าใคร ไม่สามารถที่จะหนีพ้นจากความตายได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัพเพสัตตามริสันติสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจะต้องตาย มรณันตังหิชีวิตังเพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด ชีวิตมีความตายเป็นจุดหมายปลายทางทุกคน นะสัพเพพระพุทธเจ้าตรัสบอกสัพเพสัตตาทั้งหมดไม่มียกเว้น ทาราปิจเยวุธาเยภาราเยจะปัณฑิตา นะ จะเป็นหนุ่มก็ตามอาจจะเป็นเด็กก็ตามจะเป็นคนแก่ก็ตาม จะเป็นคนโง่ก็ตามเป็นคนฉลาดก็ตามยากรวย ร่ำรวยก็ตามยากจนก็ตาม สัพเพมัจจุปรายนาล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้าทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ความตาย จะต้อง มาหา คนที่เกี่ยวข้องกับเราหรือแม้แต่ตัวเราเพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีวยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอัปปมาเทนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด สรรพสิ่งอยู่แค่วิบัติสรรพสัตว์อยู่แค่ตายสูทั้งหลายอย่าประมาทเพราะฉะนั้นวันนี้ก็นำเรื่องมรณานุสติการนึกถึงความตายมาพูดเป็นแง่คิดให้ท่านทั้งหลายก็ขอความ สุขสวัสดีขอความร่มเย็นเป็นสุขจงเกิดมีแก่ทุกท่านเทอญ